คือใน Special Stage เนี่ยลิซ่าสวยมาก น่ารักมาก ชอบตาของชีอะตาโตดูมีเสน่ห์สุดๆ มีแต่คำว่าสวยเต็มหน้าไปหมด สรรเสริญนักข่าวมือถือ มาแล้วมีใครได้ดูหรือยัง เมื่อลิซ่าปล่อย Rockstar Special Stage Performance ที่โชว์ skill เต้นสุดแซ่บท่าเต้นก็จัดเต็มจะร้องจะแรปก็เลิศใน performance เนี้ยไม่รู้มุมกล้องมันเรียกว่าอะไร แต่ pan เข้า pan ออกโยกซ้ายโยกขวาตาม performance ทำให้คนดูรู้สึกเข้าถึง stage มากขึ้น คือมันดีอ่ะไม่ใช่แค่จ่อทิ้งไว้เฉยๆ ทำให้ stage เนี้ยดูมี power แบบคูณ สอง มุมกล้องอินเตอร์เวอร์ ชาติอื่นไม่ค่อยเห็นใครทำแบบนี้นะ ที่กล้องขยับตามจังหวะการเต้นทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ทั้งร้องทั้งเต้นเสียงน้องเขาไม่เคย drop เลย แล้วคนที่ชอบบอกว่าน้องเขาโดนแกง ให้ใส่ชุดโชว์ก้นมากกว่าคนอื่น มาดู performance นี้หน่อยจ้า ก็บอกแล้วว่าน้องเขาชอบสไตล์นี้ ก็ปั้นมาอย่างดีมีของดีก็ต้องโชว์ป่ะวะ แต่แต่แต่ยอมรับว่าชุดที่น้องเขาเคยใส่ในคอนเสิร์ตเนี่ยบางชุดมันก็ดูโป๊ไปหน่อย ถ้าโชว์แบบนี้กำลังดีมันไม่โป๊เกินไป ก็โชว์ให้รู้ว่าหุ่นดีก้นแน่น ใครจะทำใหม่ สรรเสริญนักข่าวมือถือ